สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มีแนนซี่ ซี อี โอ ออนไลน์นะคะ โอ้โห ทุกคนเห็นด้านหลังมีไหมคะ จริงๆจะกลับไปที่รถแล้วนะนะ <laughs> แต่เห็นฉากตรงนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ นานเลยนะที่ไม่ได้มาที่ไบเทคเลยนะคะ วันนี้มาในงานเปิดตัวนี่เลย Iserum ของไอคอนนะคะ ของ The iCon โหทุกคนเลอค่ามากเห็นไหมคะ แต่แอบให้ดูฉากด้านหลังก่อนนะ ชอบมากเลย เออ แดงเลยใช่ไหม แดงเลยนะคะ ตรงนี้คือไบเทคที่บางนานะคะ แล้วก็เนาะ Iserum ต้องมาส่งข่าวแล้วค่ะ ต้องมาส่งข่าววันนี้เกิดเหตุ เออ <laughs> เกิดเหตุคน หกพัน คนนะคะ มารวมตัวกันเพื่อรับ Iserum เปิดตัววันนี้เลยนะคะ และพรีเซนเตอร์ของเราคือน้องมีนพิชยานะคะ โอ้โห อันดับหนึ่งใน TikTok ไม่ตามไม่ได้แล้วนะคะ ไม่ ไม่เพียงเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ น้องมาเป็นบอสคนล่าสุดของเราด้วยนะ สุดยอดไหม สุดยอดไหม ใครยังตกข่าวอยู่ต้องรีบเลยนะคะ เพราะเราเพิ่งเปิดตัววันนี้เนาะ เปิดตัวพรีเซนเตอร์ท่านนี้แล้วก็แต่งตั้งคุณกันนะคะ เป็นบอสกันแล้วค่ะ คู่กับน้องเมย์นะ จะได้ทำงานคู่กันนะ เลอค่ามาก โอ้โห แต่มีใช้ iPad Lite เมื่อยมือมากเลยนะคะ ตอนนี้ สงสัยเอาแค่นี้แล้วเนาะ <laughs> เพราะว่าแบต เอ่อ เครื่องเล็กมันแบตมันจะหมดนะคะ โอเค เดี๋ยวเจอกันอีกทีนะคะ ไปแล้วมีจะกลับนะคะ นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะอีกนะคะ ศูนย์ราชการเนาะ ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะค่ะ โอเค ไปก่อนแล้วนะ ใครสนใจเซรั่ม โอ้โห มีให้รายละเอียดไว้เยอะแล้วนะ นะคะ เข้าไปดูนะคะ แล้วทักมานะคะ คือเลอค่ามาก ดูซิ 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 นะ ใน ในขณะที่ในตลาดอะคู่แข่งนะคะ เขาอยู่ที่ประมาณพันกว่าบาทนะ อ่า แต่ของเรา สามสิบ มิลลิลิตร นะคะ คู่แข่งเขามีอยู่ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร นะคะ สามสิบ มิลลิลิตร ด้วยนวัตกรรม ห้า นวัตกรรมไฮยาลูรอนิกนะคะ ขนาด ห้า โมเลกุลเลยนะคะ โอ้โห ไม่รู้จะบอกยังไงนะคะ มันสุดยอดมากๆนะ เดี๋ยววันนี้ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ใช้เลย วันนี้เริ่มใช้เลยนะคะ จะแอบให้ดูนะ เลอค่ามากเนาะ แค่หลักร้อยนะคะ แค่หลักร้อยนะคะ โอเค ไปแล้วค่ะ <laughs> ไปแล้วค่ะ